แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycard game top up dot com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ ไลน์ แอด แอดไปได้เลยที่ at easycard dot game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DoiMaiDoi นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ ก็คือ Seal Mobile นั่นเองนะครับ Seal Mobile มีการเปิดให้บริการในหลาย ๆ ประเทศแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ที่เราจะไปลอง test กันได้ก็คือในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนเล่นเกมในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเพื่อเราจะได้ลองเล่นทดสอบดูก่อนนะครับ ในส่วนของ Seal Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ SEA ที่จะมาเปิดนั้นนะครับ ตอนนี้มีการเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาจนถึง ตอนเปิดบริการอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งยังไม่ได้บอกเวลาที่แน่นอนนะ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเมษาหรือว่าต้นพฤษภาเลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมในการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับ ครั้งแรกก็คือรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเราสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าใน App Store หรือว่า Google Play ได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้รับรางวัลตามนี้ไปเลยนะครับ กิจกรรมต่อมาก็คือถ้าเกิดมียอดผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าครบ หนึ่งล้านคนก็จะได้ของทั้งหมดนี้ไปนะครับ ตอนนี้มีทะลุ สองแสน คนไปแล้วนะครับกำลังก้าวเข้าสู่ประมาณ ห้าแสน คนนะครับ แล้วก็สูงสุดก็คือถ้าเกิน หนึ่งล้านคนเราก็จะได้ของทั้งหมดนี้ไปนะ อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมติดตามเพจ Global เป็นเพจ Facebook นะครับของ Seal Mobile นะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเคลียร์ทุกอันแล้วนะครับ ก็คือมีคนติดตามเกิน สามหมื่น คนก็เคลียร์แล้วนะครับ รวมถึงยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้ามากมายนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้นะ อันนี้มันจะต้องเข้าไปเล่นกิจกรรมในหน้าของกรีมด้วยนะครับ ก็คือกดเข้าร่วมกิจกรรม ก็จะมีให้เราทำนะครับ ก็คือ ถ้าเรา complete ไอตัวอีเวนท์ที่เขาให้นะครับ ก็คือ pre-register จะได้ ห้าสิบ คะแนน อันนี้นะครับ เราก็กดทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้ลุ้นรางวัลนั่นเองนะ รางวัลก็มีประมาณนี้ยังไงใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้เลยครับ ก่อนที่จะมาสอนการติดตั้งเกม Seal Mobile ในเวอร์ชันไต้หวันเพื่อจะมาทดสอบการเล่นนะครับ ก็ลองมาดูวิดีโอคร่าวๆของเกมนี้กันไปก่อนเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมคร่าวๆของเกม Seal M Server SEA ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาได้ที่ลิงก์ที่จะทิ้งไว้ในใต้คำอธิบายของคลิปคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมาสอนลงเกม Seal Mobile ในเวอร์ชันไต้หวันนะครับ สำหรับคนที่สนใจที่จะลองมาเล่นก่อนนะครับ ก็สามารถทำได้ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ก็เราจะแนะนำการติดตั้งเฉพาะบนระบบ Android เท่านั้นนะครับ จะเป็นบนมือถือ Android หรือว่าจะเป็นโปรแกรมจำลองที่เล่นระบบ Android อย่างเช่นพวก แอล ดี ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะสาธิตบน แอล ดี เก้า นะ เวลาจะเริ่มติดตั้งนะครับ ให้เราไป setup ภาษาของเครื่องให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตของเครื่องนะ แล้วก็แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์ที่เราทิ้งไว้ได้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีตัว เอ พี เค ให้เราดาวน์โหลดนะ เราก็ดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้ง เอ พี เค ตัวที่เราดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะมีหน้าเกมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ
Play with.
เข้ามาแล้วก็จะมีการโหลด patch นิดหน่อยนะครับ ก็คือจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ หรือว่าถ้าเรากด skip เนี่ยมันจะจำไปที่เกมเลยนะ เดี๋ยวเราลองดูวิดีโอกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแนวแอนิเมชันน่ารักน่ารักนะ แต่เราลองไปดูในเกมเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เราก็ล็อกอินนะครับ การล็อกอินก็ใช้ได้ทั้ง Google และ Facebook นะครับ เมื่อเราเลือกล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ ก็จะมี server list ให้เราเลือกนะครับ เราก็ลองเข้าไปดูอันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนาะ ภาษาส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาไต้หวันนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะอ่านไม่ออกนะ เราก็เลือกไปสักอันนะครับ ชอบเลขไหน โอเค ทีนี้ก็มันน่าสร้างตัวละครครับ ก็จะได้บรรยากาศเก่าๆของเกม Seal เวอร์ชัน พี ซี ที่เราเคยเล่นนะ ก็มีเลือกได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ
今天我就来告诉你守护希尔特的十位依灵的故事吧。哇！你们想不想听我这个小丑的故事啊？想。
สำหรับคนที่เข้ามาแล้วเมนูหรือว่า quest ต่างๆมันไม่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ จะต้องไปลบเกมทิ้งก่อนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนภาษาของเครื่องให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะแล้วค่อยลงเอ่อแล้วค่อยติดตั้งเกมนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะมีที่เปลี่ยนภาษาภายในเกมแต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าสำหรับคนที่ล็อกอินเข้ามาแล้วมันไม่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาจีนเนี่ยเราสามารถเข้ามาเปลี่ยนในหน้า Account Setting ตรงนี้ได้ไหมนะแต่ตอนนี้เท่าที่เท่าที่ผมดูเนี่ยคือหาไม่เจอนะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วมันเป็นภาษาจีนก็คือเราต้องลบแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับก่อนติดตั้งให้เราเปลี่ยนภาษาของเครื่องเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่เราแนะนำตอนเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ โอเคหน้าตาของเกมก็ ประมาณนี้นะตัวละครก็ได้กลิ่นอายของ Seal พี ซี เวอร์ชันแรกๆพอสมควรนะครับเมนูส่วนใหญ่อยู่ด้านมุมบนขวาเนาะตัวละครอยู่ด้านมุมบนซ้ายเหมือนเดิมนะครับช่องแชทอยู่ตรงกลาง ล่างนะแล้วก็มีช่อง shortcut ตามนี้นะครับแล้วก็แถบ quest อยู่ซ้ายมือนะอันนี้ก็จะเป็น format ของเกมโดยปกติเนาะ การ control เกมก็จะมีตัวจอยด้านซ้ายนี่เหมือนเหมือนกันนะครับก็คือเหมือนเกมทั่วไปเนาะรวมไปถึงเราสามารถคลิกที่ map ได้เลยนะครับ ในการเดินนะครับปุ่ม scroll ไว้ใช้การเลื่อนกล้องนะครับ ตัว minimap น่าจะอยู่ฝั่งขวานะครับก็ เป็นหลัก basic ของเกมสมัยนี้ทั่วไปนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเข้าใจง่ายนะครับแต่ถ้าเล่นบน แอล ดี เนี่ยเราจะยังไม่สามารถใช้ตัวนี้บังคับได้นะครับเราต้องไป setup ไอ้ตัว ปุ่มมาวางไว้ตรง ตัวน้องกระต่ายเนี่ยนะครับ ถึงจะทำให้ใช้ปุ่มคีย์บอร์ดในการบังคับได้นะครับ ทีนี้ก็จะบังคับได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมจำลองเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล ดี BlueStacks อะไรก็แล้วแต่นะครับก็อย่าลืม setup ตัวนี้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งเกม Seal Mobile เวอร์ชันไต้หวันนะครับแล้วก็ ส่วนในของ gameplay หรือว่าวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปมาลงใน คลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งโหลดมายังไม่ได้ทดสอบการเล่นเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ตามวิธีที่แจ้งแล้วก็ ลิงก์ทุกอย่างนะครับก็ใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ